สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับผมมาร์คนราทิพย์นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Yim Research อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตรายได้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าวันนี้นะฮะผมทำเงินจาก Yim Research นี้ได้เท่าไหร่กันนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะดูคลิปนี้กันแล้วนะครับก่อนอื่นกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับแล้วก็กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับกดเลยนะครับกดเลย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดกันแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้ผมทำเงินจาก Yim Research นี้ได้เท่าไหร่กันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าวันนี้ผมทำงานเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับดูจากเวลาตรงนี้ได้เลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมมาตลอดก็น่าจะรู้นะครับผมตื่นประมาณเก้าโมงทุกวันนะครับแล้วผมเนี่ยก็เริ่มทำงานมาตั้งแต่หลังเก้าโมงประมาณเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ทำงานมาจนถึงราวๆประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ที่ผมทำได้ในคลิปนี้นะครับก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นจากการที่ผมทำงานเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าสองชั่วโมงในวันนี้นะครับผมทำเงินจาก Yim Research นี้ได้เท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในระบบสมาชิกของ Yim Research กันแล้วนะครับก็นี่เลยนะครับในช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมสามารถทำคะแนนจากใน Yim Research นี้ได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ คะแนนที่ผมทำได้นี้นะครับมันแลกเป็นเงินได้กี่บาทกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำการแลกคะแนนมาเป็นเงินกันเลยนะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับตอนนี้นะครับผมนำคะแนนไปแลกเป็นเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมนำคะแนนไปแลกเป็นเงินได้กี่บาทกันนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปดูจำนวนเงินกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับก่อนอื่นกดไลค์คลิปนี้ก่อนเลยนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดกันแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับผมทำเงินจาก Yim Research นี้ได้เท่าไหร่กันนะครับกดเลยนะครับปึ๊บ นี่เลยนะครับก็คือเงินที่ผมสามารถทำได้จาก Yim Research ในช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยนะครับรวมกันเป็นสามร้อยบาทนะครับนี่เลยนะครับก็คือเงินที่ผมสามารถทำได้จาก Yim Research ในช่วงสองชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะฮะแล้วสนใจอยากจะลองเข้ามาทำเงินกับ Yim Research นี้กันดูบ้างนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ในล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งจะเป็นลิงก์ที่เขียนว่าสมัคร Yim Research ฟรีนะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปแล้วนะครับภายในลิงก์เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสองขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยก็คือขั้นตอนของการสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองเนี่ยก็คือขั้นตอนของการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของ Yim Research นะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครสมาชิกในขั้นตอนที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในขั้นตอนที่สองด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับว่า Yim Research นี่คืออะไรแล้ว Yim Research นี้ทำงานยังไงนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับในการรีวิวการทำเงินจาก Yim Research นี้นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับและหวังว่ามันจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆรู้จักกับโลกใบใหม่ โลกของงานออนไลน์นะครับ